เอออย่าชนไปไป เฮ้ยไอเชียโตสุดขาดใจเลยไอเสียงแหบ
สุดยอด
เชียโตย้อนเสียงแหบโอ้ย โอ้ย นี่ก็จะเข้าเข้าเข้ากันมาต่อกันมาเรื่อยๆ ธนดล อ้าว สมคำคุยเขาจริงๆเลย
ที่สี่ที่สี่
สมคำคุยเขาจริงๆเลย คุณเต้เนี่ย พี่สิงห์เข้าเป็นที่หนึ่งนะครับผมแล้วก็ ลังท้ายมาได้ เต้ตะกุลต่อนะครับผมเชิญที่เวลาหนึ่งวินาทีพอดีเลย แล้วก็ น้องโหน่งแล้วก็ออฟแซกสอนไปปลายพี่เบสบอล แล้วก็ นุกชลลาแล้วก็แจ็คกี้นะครับผมเอ้ยนุกเข้าสุดท้ายเข้ากับสุดท้ายเลย พี่สิงห์อยู่ไหนหนอ อ้าวนี่ไง โอ้โห
สี่แปด
อันนี้เป็นหน้าตาของ คนที่ได้ที่หนึ่งนะครับผม
สี่สิบห้าฮะ
สี่สิบห้าวิ
ถือว่าเป็นเวลาที่ดีที่สุดใน ในวันนี้เลยนะครับก็เดี๋ยวมาดูว่ารอบหน้าผมจะทำได้ต่ำกว่าสี่สิบห้าไหม
อ่า อันนี้เป็นนะพี่สิงห์นะครับผมได้ที่หนึ่งมาและลองมาด้วยเต้ตะกุลต่อ อ่าเต้ตะกุลต่อ เต้ตะกุลต่อ
เบอร์ไหนเบอร์ไหน ได้เบอร์ไหน
อุ้ย
ที่สองครับ รถรถโอบอ่ะ
เป็นยังไง
เสียศูนย์เอาแล้วตามรู้เลย
บ่อันแกเบรกไม่ได้ได้ที่ต่ำรู้ๆน่ะ
ผมตามมันเบรก
เห็นไหมเห็นไหมพอเขาไม่พอเขาไม่ได้ที่หนึ่งเขาจะคุยเยอะอย่างนี้
แมน
ถ้าเร่งมันไม่ได้
กับว่าได้
เอาออกปุ๊บ
ปลายปลายพูดได้ที่เท่าไหร่วะ
ที่เจ็ด
ได้ที่เจ็ดเหรอ
ขอแค่อย่าเอาคันสี่สิบแปดสี่แปดไม่เหยียบไม่ขึ้นเลย
เห็นแต่นุกมันขับลังท้ายไปปลายตลอดเลย
แล้วเวลา
ทีแรกทีแรกเขาแหกโค้งแล้วเขาดิฟไม่เยอะแล้วเขาปาดหน้าผม
อ่ะ อันนี้ผู้ผู้ที่ได้ได้ได้ที่อะไรครับ
ได้ที่สอง
ได้ที่สองเหรอผมไม่เห็นคุณในสนามเลย
แบบนี้หรอผม ผมต้องเล่นแบบ ขิงบิน
อ๋อ
ผมชอบขิงบินแข่งกันครับ
อ๋อ
ผมไม่ค่อยชอบ
อ๋อไม่ค่อยชอบไม่ชอบเลย
อะไรที่อยู่บนบนอากาศผมชอบครับ
อ๋อไม่ชอบเลยแต่ชอบบนอากาศมากกว่า
ชอบบนอากาศอย่างเช่นปีนกกไม้แข่งกัน
กกไม้แข่งกันจับปลา
พวกปีนกกต้นไม้ใครปีนถึงยอดก่อนอย่างเงี้ยเอาไปเสียบัตรได้ที่ได้ติด top four ไหมเมื่อกี้
เมื่อกี้ได้ที่สี่ครับเนี่ย
ตอน จังหวะแขนเข้าพี่ใจหายหมดเลยตายเนี่ยน้อง คือจังหวะแขนมันเข้าไปในอ่าอะไรล้อรถอ่ะ
ขาดขาดนะครับ
ยังยังยัง
ตายเนี่ยมันว่างวะ
แต่ผมรอบสองรอบสามผมไม่ชนแล้ว
นะครับ
อ่า
เก่งแล้ว
ชินไงเขาเรียกคุ้นชินสนาม
ชินแล้ว
แล้วก็ไส้น้อยผมนึกว่าขี่ จักรยานไปนา ซ่าครับ
เอาแล้วแล้วทำไมคุณแก๊ปไม่ลงครับ
เอาผมชอบกีฬาทางอากาศครับ
โดดร่มอย่างนี้เหรอครับ
ขี่ขี่เครื่องบินจับตั๊กแตนแบบเนี้ย
อ๋อไม่ว่าจะไปโดดร่ม
ครับ ทำไมต้องถามผม ไม่รู้เหมือนกัน นะครับผมก็ โอ้สุดจริงๆครับ สนุกครับใครมาก็มานะครับ
ผมไม่มา ใครมาก็มาแล้วผมไม่มา
จนว่าจนว่าจนว่าแก๊ปสร้างแก๊ปมากินเขาทา
คือแขนน้องมันเข้าในในอะไรนะผมตกใจครับ เมื่อคืนก็ สนุกมากนะครับขอบคุณพี่ๆทาง หลายๆที่นะครับที่มาภาคตะวันออกนะครับ ก็ขอบคุณมากๆนะครับเมื่อคืนสนุกมากนะครับ วันที่ ยี่สิบสองหรือเปล่าภาคกลางนะครับ
สิบสี่สิบห้า
โอ้
ไว้ไว้ดิสองสามหมื่นนี่ไหม กลับไปซักผ้าก่อนที่จะกลับมากรุงเทพไหม
ใช่ครับผมกลัวผมกลัวความสูงครับ วันนั้นตกหลุม
มันเกี่ยวอย่างกับความสูงเขาแช่งรถนะ
อะไรที่มันระทึกใจผมไม่ชอบผมเป็นโรคหัวใจครับเป็นโรคหัวใจ
อ๋อใช่ไหม แล้ว แล้วทำไมชอบสาวๆล่ะ
อ๋อนั้นมันมันคนละความรู้สึกครับ ต่อให้ผมหัวใจวายตายผมก็ยอมครับถ้าเป็นผู้หญิงครับ คือวันนั้นขึ้นเครื่องผมนอนหลับอยู่ผมไม่รู้ว่า หลุมอากาศมันคืออะไร
เออเออ
ผมตกใจผมเรียกแอร์โฮสเตสผมนึกว่าเครื่องมันมันดิ่งลงอย่างเงี้ยมันตึกตึกตึก
เออเออเออ อุ้ยอุ้ยอุ้ยดิ
ใช่ผมตกใจไง ที่แท้มันตกหลุมอากาศผมไม่รู้ไง
ทำไมไม่สะกิดออมแอมล่ะ
ถามอยู่ว่าออมแอมก็หลับ
มันเป็นอย่างมันเป็นอ๋อออมแอมกันรับ
แต่ก็ไม่อยากอ่าถ้าออมแอมหรอกเพราะแอร์โฮสเตสสวยมาก นะครับ แอร์โฮสเตสสวยมากนะครับสูงยาวเขาดีนะครับ ก็ ครั้งแรกนะครับ นะครับขอบคุณทุกคนนะครับ วันที่สิบสี่ สิบห้านี้นะครับภาคกลางนะครับผม รอลุ้นกันนะครับว่าพวกเราจะมาสไตล์ไหนนะครับแต่ละคนไม่ซ้ำนะครับแต่ละคนไม่ซ้ำ อ่าซ้ำละครนะครับหรือซ้ำการเล่นบนเวทีนะครับไม่ซ้ำกันแน่นอนนะครับ ใครที่ซื้อ บัตรเข้าไปชมทั้งหน้าเวทีว้าวเข้าหุ่นนะครับ
เขาเอาลูโก้งเลย
ทั้งหน้าเวทีทั้งบัตรไลฟ์สดนะครับก็ขอบคุณมากๆนะครับผม
ได้กันได้
สนุกแน่นอนนะครับ
นี่จังสีจังสีซูสีครับไอ้
นะครับ คือพี่สิงห์ พี่สิงห์ได้ที่หนึ่งครับผม ผมไม่แปลกใจหรอกพี่สิงห์ได้ที่หนึ่งคือพี่พี่สิงห์ ชอบขับรถหนีพี่ออนบ่อยครับ ตั้งแต่เป็นหนุ่มพี่พี่สิงห์พี่ออนเคยพูดให้ฟังช่วงนั้นใช่ไหมพี่สิงห์ที่ว่าขี่รถวิ่งไล่กันเหรอช่วงช่วงวัยรุ่นพี่สิงห์
มาแม่
พี่สิงห์ก็เลยเก่งเรื่องขับรถครับ
มาแม่มาแม่เจ้าแม่
หนึ่งคือเรื่องวิ่งสองคือเรื่องขับรถครับพี่สิงห์จะเป็นคนเก่งมากเพราะว่าพี่ออนเคยพูดให้ฟังว่าชอบหนีพี่ออนบ่อยหนีจากบ้านหรือทะเลาะกันแบบนี้ครับก็เลยพี่สิงห์ก็จะเก่งเป็นพิเศษนะครับ เรื่องเข้าโค้งเข้าอะไรนี่ไม่ต้องพูดถึงนะครับพี่สิงห์ นะครับ
รอบนี้ผมขอชิว รอบสุดท้ายตัดสิน เลือกคันได้ไหมเลือกคันไหม ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ ขนาดของพี่ยังสุ่มเลย
ขออย่างเดียวอย่าโดนเบอร์สี่แปด
เป็นอะไรอีกเนาะบาทเนี่ยดึงดาอะไรครับ อ๋อรีวิวเมื่อคืนคือผมผมนึกว่าผมได้ขึ้นสามทุ่มผมดูเวลาผิดนะครับ ทีนี้รีบไปผมเอาสีน้ำเงินออกด้านหน้าสีแดงออกด้านหลังอันนี้ก็ไม่ได้เฟกนะครับพลาดมาก ไซส์สไปเดอร์แมนตั้งเทือกับพลาดนะครับ จบนะครับมาน้ำกินข้าวมันไก่นะครับพี่ข้าว